ลูกแม่ ไม่ต้องห่วงนะ1 ใน 12ตระกูลใหญ่ผู้มั่งคั่งอยู่ที่นี่แล้ว พลังของตระกูลใหญ่ทั้ง12นั้น ไม่มีใครสามารถทำอะไรพวกเขาได้หรอกนะ แม้ว่าชวนย่วนหมิงจะพลิกพาได้จริงๆ แต่ตระกูลหวังก็จะกดดันเขาให้ตายที่นี่
มานี่สิ ฉันมีอะไรจะถามแกนะ เฮ้ นายน้อยของเราเรียกแกอยู่นะ หูหนวกหนึ่งไง รีบคลานเข้ามาอย่างเชื่อฟังซะ แกช่างกล้ามากจริงๆเลยนะ ที่กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้านายท่าน ฉันกระทืบแกให้ตายเลยดีไหม
ฮ่าฮ่า ในที่แบบนี้ มีคนไม่กลัวฉัน ช่างเป็นคนที่กล้าหาญอะไรเช่นนี้ ไม่ได้เห็นมานานแล้วสิ
ตระกูลบ้าบออะไรของพวกแก เรื่องไร้สาระ คุกเข่าลงต่อหน้านายท่าน ไม่เช่นนั้น ฉันผู้นี้จะหักขาแก แล้วหัวของแกไปรองตีนนายท่าน นอกเหนือจากความแข็งแกร่งระดับบู้จง ความแข็งแกร่งของนายน้อยหวังนั้น ก็โดดเด่นกว่าชวนเย่นเหมิง การลงโทษแกในครั้งนี้มาถึงแล้ว ฆ่ามันซะ เมื่อมันตายแล้ว ฉันจะเอาเนื้อของมันไปเป็นอาหารหมา
เนื่องจากร่างกายของแกนั้นไม่ได้เป็นของฉันแล้ว แกทำได้แค่ตายเท่านั้น ฉันจะทำให้แกอับอาย
อะไรกัน ฮะ ฉันประเมินแกต่ำเกินไป พวกแกมาทำอะไรอยู่ นายน้อยเรา ตระกูลหวังเลี้ยงดูพวกแกมาหลายปี แกไม่รู้ความรับผิดชอบของแกเหรอ แล้วเข้าความอดทนของนายน้อยผู้นี้มีจำกัด ถ้าไม่ตายเพื่อตระกูลหวัง ฉันจะเลี้ยงลูกแกมาทำไม และฉันจะไม่ปล่อยแกไป ถ้าฉันปล่อยแกไปคงไม่ใช่ตระกูลหวังแล้ว เพื่อนายน้อยพวกเราทำได้ มาเลย ใช่แล้วความแข็งแกร่งแบบนี้ เทคนิคของตระกูลฉันสามารถนำพลังอันยิ่งใหญ่มาได้อย่างรวดเร็ว นายท่านนั่นคือเทคนิคอะไร
ไม่มีอะไรมากหรอกนะ มันก็แค่เทคนิคลับของตระกูลหวัง เนื่องจากมีเลือดของราชวงศ์เหมือนกัน พวกเขาจึงสามารถได้รับพลังทางจิตวิญญาณของการฝึกฝนของผู้อื่นชั่วคราว ผ่านเทคนิคลับและเสริมกำลังให้แก่ตนเองเท่านั้น
ฮ่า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  พลังที่แข็งแกร่ง พลังนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า ยิ่งกว่าปรมาจารย์ นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วชวนเยื่นเหมิงแกต้องตายด้วยน้ำมือของนายน้อยหวัง คุกเข่าลงและตายไปซะ ตัวอ้วนขึ้นแล้วมันยังไงกัน ฉันจะฆ่าแกเอง
ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ